ตามระเบียบพัก
และบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกระบี่ ตัวแทนสำนักงานขนส่งจังหวัดกระบี่ ตัวแทนสาธารณสุขจังหวัดกระบี่ ตัวแทนบริษัทคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถสาขาที่ได้รับเกียรติให้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสวมหมวกนิรภัย 100% ของสถานีตำรวจเปิดโครงการในปัจจุบันนี้ อุบัติเหตุจากการจราจรบนถนนก่อให้เกิดความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินจำนวนมาก ด้วยเหตุนี้พลตำรวจโทอำพล บัวรับพร ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 จึงให้สถานีตำรวจภูธรในสังกัดกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 จัดทำโครงการสวมหมวกนิรภัย 100% ขึ้น เพื่อลดความสูญเสียความรุนแรงที่จะส่งผลกระทบต่อชีวิตทรัพย์สินรวมถึงปลูกจิตสำนึกเป็นพิธีเปิดโครงการร่วมสวมหมวกโครงการสวมหมวกนิรภัย 100% สถานีตำรวจภูธรเมือง
ยกอกฮึบ มือลง ตามระเบียบพัก
ทำงานนะครับครับขอบคุณมากครับ จรนะครับให้กับตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่นะครับขออนุญาต โอเค
ตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่นะครับก็จะทำการปล่อยขบวนบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่นะครับได้เดิน นะครับ จักรวาลตอนนี้ได้เริ่มแล้วนะครับ ศูนย์จราจรเมืองกระบี่นะครับแล้วก็จะผ่าน ไปทางสามทาง ในการที่จะสวมหมวกนิรภัย 100% นะครับรวมถึงขอบคุณท่านอาจารย์วิทยาลัยเทคนิคนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรตินะครับที่มาร่วมในการรณรงค์กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่และสถานีตำรวจภูธรเมืองกระบี่